ทำไมถึงชอบผู้ชายคนนี้เหรอคะ คือโอ๋เขาเป็น ก่อนอื่นเราเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อน เป็นเพื่อนที่อยู่ด้วยกันเวลาเรามีปัญหา โอ๋เป็นคนที่อยู่เคียงข้างโบในช่วงระหว่างที่โบมีปัญหา ทำให้ปัญหาต่างๆพวกนั้นน่ะมันผ่านพ้นไปได้ง่ายขึ้น
จริงๆเราก็หาคำตอบยากมากครับว่าทำไมถึงถึงเลือกผู้หญิงคนนี้หรือรักผู้หญิงคนนี้ แต่ แต่บางอย่างที่เขามีมัน มันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ครับ ทุกๆครั้งที่เห็นเขา ทุกๆครั้งที่อยู่กับเขา เรารู้สึกว่าเรามีพลัง มีพลังที่จะก้าวต่อไปในวันข้างหน้า
ใจมันลอยทั้งวัน นี่ฉันกำลังเป็นอะไร ตัวฉันไม่เข้าใจ ก็ไม่เคยเป็นแบบนี้ ทำไมต้องคิดถึงเธอ นี่ฉันกำลังเป็นอะไร คำถามนี้มากมาย สงสัยตัวเองอยู่อย่างนี้ เพราะอาการเหล่านี้คือคำตอบของคนที่แอบรักใคร ก็ดูแล้วประมาณนี้ ไม่เข้าใจ หัวใจมันแอบไปหลงรักเธอเมื่อไรก็มันเป็นไปได้ไง ช่วยคิดหน่อยคิดหน่อยนึกไม่ออกเลยเมื่อไร ไม่ชอบสักหน่อย แต่ปากก็แอบไปบ่นถึงเธอบ่อยๆ สับสนตัวเองเหมือนกัน รักเธอรักเธอไหม อาการแบบนี้เรียกรักหรือเปล่า แอบห่วงและห่วงเธอ ไม่รู้สิว่าเพราะอะไร อยากหาเรื่องมา มายจะได้ใกล้เธออยู่อย่างนี้ เพราะอาการเหล่านี้คือคำตอบของคนที่แอบรักใคร ก็ดูแล้วประมาณนี้ ไม่เข้าใจ หัวใจมันแอบไปหลงรักเธอเมื่อไรก็มันเป็นไปได้ไง ช่วยคิดหน่อยคิดหน่อยนึกไม่ออกเลยเมื่อไร ไม่ชอบสักหน่อย แต่ปากก็แอบไปบ่นถึงเธอบ่อยๆ สับสนตัวเองเหมือนกัน รักเธอรักเธอไหมอาการแบบนี้เรียกรักหรือเปล่า ว้าวว้าวทำไมต้องคิดถึงเธออย่างนี้บ่อยๆ ไม่เข้าใจ หัวใจมันแอบไปหลงรักเธอเมื่อไรก็มันเป็นไปได้ไง ช่วยคิดหน่อยคิดหน่อยนึกไม่ออกเลยเมื่อไร ไม่ชอบสักหน่อย แต่ปากก็แอบไปบ่นถึงเธอบ่อยๆ สับสนตัวเองเหมือนกัน รักเธอรักเธอไหมอาการแบบนี้เรียกรักหรือเปล่า
จนวันหนึ่งเขาก็มาอยู่ในชีวิตเราอะค่ะ ไม่รู้ว่าเขาเข้ามาตอนไหน จนเหมือนเขาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิต ถ้าวันหนึ่งเขาหายไป มันก็เหมือนขาดอะไรไปบางอย่าง โอ้โฮ เขาเป็นคนดี อาจจะมีสิ่งไม่ดีบ้าง แต่สิ่งไม่ดีเหล่านั้นเป็นสิ่งที่โบคิดว่าโบรับได้ แล้วก็อยู่กับเขาได้ อยู่กับเขาแล้วมีความสุขค่ะ ไม่เบื่อ
ไม่มีเหตุผลครับ แต่รู้สึกว่าดีใจมากที่มีเขา
พอคิดว่าตัดสินใจว่าจะแต่งงานกับผู้ชายคนนี้เนี่ย ก็ไม่รู้หรอกว่าในอนาคตในข้างหน้าเนี่ยจะเป็นยังไง แต่เรารู้ว่าเราอะจะร่วมกันสร้างอนาคตไปด้วยกัน แล้วก็สร้างไปให้ดีที่สุดค่ะ
จริง ๆ แล้วดีใจมากครับที่จะได้ใช้ชีวิตคู่กับเขา เพราะว่า เป็นอะไรที่มหัศจรรย์มาก แต่ลึก ๆ จริง ๆ แล้วก็กลัวครับ กลัว กลัวว่าเราจะทำให้เขามีความสุขไหม ทำให้เขายิ้มไหม หรือว่าทำให้เขาเสียใจหรือเปล่า แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ ทุกสิ่งที่จะให้เขา จะทำให้มันดีที่สุดครับ จะดูแลเขาให้ดีที่สุด ให้สมกับที่เขาเลือกเราอะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณแขกทุกท่านนะครับที่มาเป็นเกียรติในงานของเรา ที่มาเป็นส่วนเติมเต็มในงานของเราในวันนี้ให้มันสมบูรณ์แบบนะครับ ขอบคุณจริงๆครับ แล้วเราสัญญาว่าเราจะทำ ชีวิตรักหรือชีวิตคู่เราเนี่ยให้ดีที่สุดครับ
ขอบคุณจริงๆค่ะ เฮ้ย <chuckles>
ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จักยิ่งรักเธอหมดใจ ยิ่งรักเธอหมดใจ